สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พ่อวงน้องตู่ก็สิได้ต้มไก่อีก ต้มไก่อีกตัวหนึ่งเนาะ เพื่อไปเฮ็ดผูกแขนให้ท้าวเมฆน้อยจันทา อยู่เฮือนลูกชายของแม่อ้นเนาะ แม่อ้น หรือว่าสาวลุงนภา ลุงนภาสาวเซโนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้ก็พ่อวงก็ได้ต้มโตหนึ่งไปผูกแขนพ่อวัน และมื้อนี้อีกก็ต้มอีกโตหนึ่งเนาะ นี่เด้ ไก่ที่จะเกียมต้มก็ดีพี่น้อง อันนี้คั่วแล้วเรียบร้อย พ่อวงคั่วเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ต้ม ต้มไปผูกแขนให้หลานน้อยในมื้อนี้เนาะ แม่อ้น <laughs> ออกแต่กรรมว่าซั่นซะ ออกแต่กรรมก็สิไปผูกแขนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอน 5 โมงพุ้นละ ที่ว่าเพิ่นผูกแขนก็ได้นะ แต่ว่าพ่อวงก็กะเกียม มีไก่ขวัญแน่ มีดอกไม้แน่ ดอกดาวเฮืองเนาะ ที่จะเอาไปผูกแขนในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งนำกัน น้ำก็กำลังฟดได้ที่เนาะ แล้วก็เอาไก่ลงไป เพื่อบ่ให้มันมีกลิ่นคาวเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ จนมันสุกพุ้นละ จึงค่อยปรุงได้ เอาติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ขวัญน้องเมฆจันทา มื้อแลง มื้อแลงสิเอาไปผูกแขนให้เพิ่นพี่น้อง นี่แหละความฮักความแพงพี่น้องเอ้ย ฮักแพงกัน มีหยังเฮาก็ไปช่วยเหลือกันเนาะ ได้บอกอันแม่อ้นว่าน้องตู่สิเอาอันไก่ ต้มไก่ขวัญไปผูกแขนให้เด้อ ว่าซั่น กะใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ดีนะ เอาพี่น้อง ไก่ขวัญก็ต้มสุกแล้ว มีแต่ว่ารอท่าฮอดเวลาแล้วก็สิเอาไปผูกแขนน้องเมฆจันทาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง ไปผูกแขนพ่อวันกะ โอ้ ทีมงาน <laughs> ยูทูบเบอร์เนาะ ครบทีมเลย มีทางอันบ่าวกุ้ง น้องอ้นน้อย มหาไซเนาะ แล้วก็มีอันครอบครัวสาวผู้ไทยแน่ แล้วก็มีน้องนัด น้องน้อย โอ้ย หลายผู้หลายคนพี่น้อง ทางบ่าวกะนา ทาง
บ่าวพระ
บ่าวพระ <laughs> หลายผู้หลายคน มื้อนี้ก็คงจะมีหลายคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง ไปพบกันอยู่เฮือนผูกแขนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น้องตู่ก็มีไก่ขวัญแน่ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีชุดเด็ก ชุดเด็กน่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ เด้ น้องตู่เป็นผู้เลือกได้นี่นะ เอาสีอันฟ้า สีฟ้า ชื่อน้องเมฆเด้ อยู่เทิงฟ้าพุ้นแหละ ก็ใส่ชุดสีฟ้าให้เพิ่น ก็ถือว่า โอ้ย เป็นชุดที่น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ดอกไม้
น้องตู่กะเลือกด้วยตนเองว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาไปใส่พาขวัญเนาะพี่น้องเนาะ ก็เก็บเอาอยู่ในสวนเฮา เป็นดอกดาวเฮือง อันนี้พี่น้อง
งาม
งาม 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 เอา ฮอดเวลากะไปผูกแขนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย ฝากเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องตู่พ่อวง กดกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้อง มีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกัน ฮักแพงกันพี่น้อง สบายดี